สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Lab โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยเราจะเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมเนี่ยซึ่งเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ตลาดหุ้นต่างประเทศหลักอย่างตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ย ดัชนีของทั้งสองตลาดนี้ก็ปรับตัวกันคนละทิศคนละทางนะครับ โดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐเนี่ยบวกขึ้นมา สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างสัปดาห์ มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ สามพันเก้าร้อยหนึ่งจุดศูนย์หก จุดนะครับ โดยมีปัจจัยการรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสและก็ความคาดหวังของนักลงทุนต่อการประชุมเฟด ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ถัดมาก็คือสัปดาห์นี้นะครับในการพิจารณาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีท่าทีผ่อนคลายมาตรการการเงินที่ควบเข้มงวดมาตลอดก่อนหน้านะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีตัวเลขการเติบโตเศรษฐกิจไตรมาสสามของสหรัฐเนี่ยที่กลับมาเป็นบวกนะครับหลังจากที่ติดลบมาช่วงสองไตรมาสแรกของปีซึ่งก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ โดยหุ้นที่นำดัชนีรอบนี้เนี่ยก็ได้แก่ Apple นะครับ Tesla Nvidia แล้วก็หุ้น Visa นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหุ้น Amazon Meta รวมทั้ง Microsoft และก็ Google เนี่ยต่างก็ปรับตัวลงนะครับหลังรายงานผลประกอบการไตรมาสเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาด ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลงแรงนะครับถึง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมาปิดปลายสัปดาห์ที่ระดับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสามจุดศูนย์หก จุดนะครับแล้วก็เป็นการทำสถิติต่ำสุดในรอบ สิบสาม ปีนะครับทั้งนี้เนี่ยก็มาจากแรงขายของกองทุนต่างประเทศนะครับจากที่นักลงทุนเนี่ยกังวลว่าการคุมอำนาจเบ็ดเสร็จของนายสีจิ้นผิงที่ได้เป็นผู้นำจีนสมัยที่สามเนี่ยจะให้ความสำคัญต่อสังคมมากกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจและการที่จีนเนี่ยก็ยังคงนโยบาย zero zero COVID ต่อไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นการลดพอร์ตก่อนการประชุมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดรวมทั้งมีตัวเลขการรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสของบริษัทจดทะเบียน ในดัชนีฮั่งเส็งหลายตัวเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดนะครับ รอบนี้ก็นำลงโดยหุ้น เอ เอ Tencent เหมยฉวนรวมทั้งหุ้นอาลีบาบาและก็หุ้นบริษัทตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงครับก็อีกไม่ถึงสัปดาห์นะครับก็จะถึงการเลือกตั้งกึ่งเทอมของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่า Midterm Election นะครับที่จะเป็นการชี้ทิศทางการเมืองของประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่สุดของโลกนะครับเนื่องจากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนที่นั่งในสภาและก็มีผลต่อการออกกฎหมายนโยบายการคลังซึ่งรวมทั้งการจัดเก็บภาษีและก็การลำดับความสำคัญของการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐนะครับ โดย Midterm Election เนี่ยก็หมายถึงการเลือกตั้งเพื่อชิงเก้าอี้ในวุฒิสภา และก็สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในระหว่างที่ประธานาธิบดีเนี่ยยังดำรงตำแหน่งอยู่ หรือว่า สอง ปีหลังจากที่ประธานาธิบดีเข้ามารับตำแหน่งนะครับ ซึ่งก็มีวาระ สี่ ปี บางครั้งก็จะเป็นการตีความนะครับว่าผลของการเลือกตั้งดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการแสดงถึงทัศนคติของประชาชนที่มีต่อผลงานของประธานาธิบดีในช่วง สอง ปีแรกที่ดำรงตำแหน่งนะครับ ซึ่งการเลือกตั้งกึ่งเทอมนี้เนี่ยก็จะเป็นการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกใหม่จำนวนหนึ่ง แล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ระดับรัฐและก็ท้องถิ่นจำนวนมาก ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทั้งพรรคเดโมแครตที่มีนายโจไบเดนที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ และก็พรรครีพับลิกันของที่นั่งเท่ากันนะครับที่ ห้าสิบ ที่นั่งพอดีในวุฒิสภา นั่นก็ทำให้เดโมแครตเนี่ยครองเสียงข้างมากแบบเฉียดฉิวนะครับ เพราะว่ามีรองประธานาธิบดีของพวกเขาเนี่ยอย่างนางคามาลาแฮร์ริสเนี่ยที่เป็นผู้ตัดสินให้พรรคเดโมแครตชนะโหวตได้นะครับ ในกรณีที่คะแนนโหวตออกมาที่ ห้าสิบ เสียงเท่ากันพอดี ก็ซึ่งก็หมายความว่าในการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยพรรครีพับลิกันเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับที่จะกลับมาเป็นฝ่ายครองอำนาจในวุฒิสภานะครับ มีแค่พวกเขาที่พลิกกลับมาแย่งที่นั่งจากพรรคเดโมแครตได้สักหนึ่งมลรัฐนะครับ แล้วก็ไม่มีการเสียที่นั่งไปนะครับและหากย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้งมิดเทอมที่ผ่านมาก็พบว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลเนี่ยมักไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งมิดเทอมนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าโอกาสที่พรรครีพับลิกันจะกลับมาครองเสียงข้างมากในสภาเนี่ยก็มีอยู่สูงมาก คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูผลกระทบการเลือกตั้งมิดเทอมนะครับต่อตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ โดยอิงจากสถิติข้อมูลในอดีตของการเลือกตั้งชนิดนี้นะครับครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ผลตอบแทนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ โดยใช้ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หรือว่า หกสิบ ปีย้อนหลังเนี่ยซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็สามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ช่วงนะครับ ก็คือช่วงก่อนการเลือกตั้ง แล้วก็ช่วงหลังการเลือกตั้งนะครับ ก็พบว่าช่วงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมักมีผลตอบแทนไม่ค่อยดีนักนะครับ คือเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง ปีก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง แล้วก็ต่ำกว่าอย่างมีนัยยะนะครับ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของช่วงเวลาปกติที่ไม่มีการเลือกตั้งกึ่งเทอมที่อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหลัง Midterm Election เนี่ยกลับกลายเป็นคนละเรื่องนะครับ กลายเป็นว่าดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยให้ผลตอบแทนดีกว่านะครับ โดยในช่วง สิบสอง เดือนหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงถึง สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะช่วง หนึ่ง เดือนและก็ สาม เดือนหลังจากการเลือกตั้งกึ่งเทอมผ่านพ้นไป ก็มีผู้รู้หลายท่านนะครับอธิบายถึงปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับว่าทำไมตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยถึง underperform นะครับในช่วง สิบสอง เดือนก่อนการเลือกตั้งกึ่งเทอมนะครับแล้วก็กลับมา outperform หลังจากที่จบการเลือกตั้งอีก สิบสอง เดือนถัดไปนะครับก็สืบเนื่องจากความไม่แน่นอนของนโยบายต่างๆนะครับว่าจะให้ความสำคัญใดก่อนนะครับทั้งนโยบายเศรษฐกิจและก็สังคมนะครับจากที่ไม่รู้ว่าพรรคใดจะได้ครองเสียงข้างมากในสภาแต่ความไม่แน่นอนนั้นก็หมดไปนะครับหลังจากที่รู้ว่าพรรคใดเนี่ยครองเสียงข้างมากในสภานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับก็มีสถิติที่น่าสนใจนะครับก็ขอเน้นนะครับคือถ้าหากลงในรายละเอียดก็จะพบว่าปัจจัยสำคัญที่สำคัญกว่าผลการเลือกตั้งกึ่งเทอมต่อ performance ของตลาดหุ้นเนี่ยก็คือภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆนะครับโดยครั้งหลังสุดที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นลบในช่วง สิบสอง เดือนหลังการเลือกตั้ง midterm ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับที่เป็นช่วงที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยหดตัวแรงและก็มีความไม่แน่นอนเนื่องจากสหรัฐเนี่ยเผชิญกับ Great Depression และก็สงครามโลกครั้งที่สองนะครับและก็ยังอธิบายถึงช่วงที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนเป็นลบก่อน Midterm Election ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับที่เป็นช่วงที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยชะลอตัวแล้วก็มีอัตราการว่างงานที่สูงรวมทั้งการเพิ่มขึ้นของราคาพลังงานเนี่ยก็ส่งผลต่อการสูงขึ้นของอัตราเงินเฟ้อด้วยนะครับ และหากไม่รวมผลตอบแทนติดลบของตลาดหุ้นในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยที่มี Midterm Election รวม ห้า ครั้งเนี่ยก็จะพบว่าผลตอบแทนตลาดเนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และหากมาดูช่วงเวลาหลังจากนั้นก็พบว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับจากนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายของธนาคารกลางและก็อัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับก็เลยทำให้สรุปได้ว่าภาวะเศรษฐกิจที่เอื้ออำนวยเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่าความไม่แน่นอนของนโยบายรัฐบาลนะครับดังนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งกึ่งเทอมในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อผลตอบแทนของตลาดหุ้นนะครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ เค ที เอ็กซ์ นะครับผ่าน เค ที เอ็กซ์ Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ